ต้มไก่ใส่ใบใบมะขามอ่อนพี่น้องแนวแซ่บอืมกับซุปหน่อไม้ซุปปลายาหน่อไม้ครับผม กินกับเอ่อผักแพรว
เป็นม้วนทำมาให้
ผักไทรอืมนะ
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ปานวลซุปหน่อไม้มาให้กะเพชรต้มไก่ใส่ใบบักขามอ่อนกับเพชรปิ้งไส้กรอก
อันนี้ไปก้อยแมลงบ่
แหนมปลาตอง หึ
ไปก้อยแมลงบ่เนาะก้อยกินกับข้าวเจ้าเนาะ
ใส่ถังไว้ ใส่ถังไว้มาจ้าพี่น้องมากินข้าวน้ำเพชรจ้าซุปหน่อไม้กินกับผักแพรวนี่สุดยอดเด้อพี่น้องจ้า
ย่างลาบกระดูก
มาจ้า
กินกับข้าวเจ้าแซ่บตัว
แค่ต้มแบบน้ำใสแซ่บ
สวัสดีจ้า
ส้มปลาตองคือสิเป็นแล้วละมื้อนี้
แจ่วบอง
เจ้าบวงเบิดแล้วพ่อ
เดี๋ยวอ่ะยิบเขา
เจ้ากินไส้กรอกบ่เนี่ย
บัวจ้าสิกินสมป่าจ้าเออต่อไปนี่
ปิ้งเอา
ปิ้งเอาพี่น้องจำเบะ
แซ่บ
เนื้อแซ่บๆลูกไปเล่น
มื้อนี้เอี้ยหยุดเอี้ยบ่ได้ไปโรงเรียน
ปานวนเฮ็ดบ่เผ็ด
เพราะว่าแม่กับอีพ่อเฮ็ด
อืม
กินไส้กรอกเจ้าของก็แซ่บคือกันเด้เพชรเฮ็ดมันเหลือเพชรก็ใส่ตู้เย็นไว้เพชรบ่ได้แพ็คสูญญากาศเด้เพชรใส่ถุงไว้ซื่อๆมันก็บ่ได้ส้มหลายมันก็บ่ได้มันแซ่บ
ใส่ขาอ่อนแซ่บตลอดพี่น้อง
แซ่บบ่
ไก่ตัวหนึ่ง
หือ
เฮ็ดได้สองเมนู
ครึ่งเดียว
อืมเฮ็ดได้สองเมนูเด้ต้มหมดตัวก็กินบ่หมด
บ่เบิดพี่น้องลูกไหนวะอย่าแหนอันอย่าแหนเบิดหลายเด้อแม่น่ะซั่นจงมาให้ไอ้ขาวเนี่ย <laughs> นั่นมาแล้วมาใครเขียนคิ้วให้วะหึขาว
นี่เป็นแล้วมื้อนี้
อืม นี่เป็นหยัง
ฮัลโหลอืมออเดอร์ป้าตองออเดอร์มาได้เลยเด้อครับ มีตลอดครับผม อาจสิถาใบตองมือนึง
อืม
ซาสุดบ่เกินมือนึง
ถ้าเที่ยใบตองมันเบิดวันพุธจังซี่แหม
เพราะว่าเขาเจ้ามาส่งวันพฤหัสมา
เพราะว่าเราก็บ่ได้เฮ็ดให้เราผู้เดียวเนาะพี่น้อง
อืม เราก็เฮ็ดขายส่ง
เราเฮ็ดขายเฮ็ดเป็นสินค้า โอท็อปบ่สินค้าชุมชนแหมพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดส่งนำอั่น
ตลาด
ตลาด
ไว้สนใจ ตั้งเขามาได้ บอกเลย แซ่บมากมายมหาศาล แกขึ้นให้เพิ่นมึง
แซ่บอีหลีพี่น้องเป็นแล้วเห็นบ่ แพ้เอาออกไว้ข้างนอกเด้นี่แพ้บ่ได้แพ้บ่ได้เอาใส่ตู้เย็นแพ้เอาออกไว้ข้างนอกมัดปากพร้อมมัดปากถุงพร้อมให้มันคืออยู่ในกล่องนี่
ถ้าตาหน่อยส่งไปเนี่ยไปฮอดพี่น้องพี่น้องเก็บใส่ตู้เย็นได้เลย
อืม กินเย็นๆทั้งแซ่บ
อืมเห็นปะ แกะเมืองก่อนแกะซิเมืองก่อนก็ได้ แต่ว่าตาหน่อยคาดว่ามันเป็นแล้วล่ะ
อันนี้ขนาดว่าสองคืนเนี่ยเนาะพี่เนาะ
อืม แซ่บ
เจ้าไปให้แม่เยซูแล้วอยู่อยู่บ่
อยู่อยู่ ห้องไปห้องเอิญนั้นสองรอบ
แล้วบ่ได้ยิน
ไหววะ ไปตายใส่หมดเนาะวะ
ยังออกมาสิ
อืม แต่ยิ่งอยู่ ปล่อยข้าเกลือแมวอยู่ครับ
<laughs>
คนเอิญก็เฮ้อนะเป็นอย่างนึง
เราเลี้ยงแมว
ถ้าเขามันแจกเงินเจ้าคือจังสิบ่ได้น้ำเขาดอกว่าซั่นบ่ปากบ่เว้าอ่ะ โอ้
โอ้ย กินข้าวเขาบ่อยร้องเพลง
บ่ได้ร้องกะลำ โอ้ละนอ
หมอลำจริง
หมอลำซิ่ง ได้ยินบ่ <laughs> เจ้าเคยได้ฟังลำที่เขาเจ้าโอ้แสบท้อง ท้องว่าง เจ้าเคยฟังลำเอ่อลำซิ่งสมัยก่อนบ่บ่แม่นลำซิ่งสมัยนี้เด้
โอ้ยที่ไม้หอยลงมาแล้วก็มีแคนน่ะ
เออ เออมีการกล้วยมีแค้นนะ
ข่อยก็เกิดทันคือกันเนาะห่างจากเจ้าจักปีนึง
อืม ก่อนก็เจ้าสิ ทำการแสดงเขาเจ้าก็ไหว้ครู
เด้าดีดีตัวหมอลำแต่สมัยตะกี้หมอลำสมัยตะกี้เด้าอย่างเดียวเด้พี่น้อง
อืม มวยนั่น
อืมหมอลำซิ่ง
นั่นแหละไปจากนั่นแหละหมอลำซิ่งอ่ะซุมื้อมันเป็นหมอลำซิ่งประยุกต์ ส่วนมากคือบ่ค่อยลำดอกร้องเพลงอย่างเดียว
ข้อยอยากฟังหมอลำซิ่งคือตะกี้
อืมแม่น
เป่าแคนหมอแคนก็เด้าดีดี
แล้วก็สอย
อืมบ่อยากพากแล้วหมอแคนเด้านี่
สอยสอยเป็นบ่
อืม ทั้งเป่าแคนทั้งเด้าเฮ็ดได้จั่งใดจ้ะวะ
อืม โอ้
แอวดีพร้อมเด้หมอแคนน่ะ
แต่ก่อนอีพอวันเนี่ย ก็ดังคือกันเด้อ
วันไหน
อืมบ้านแม่นี่งานนี่ ดังคือกันเด้สมัยแต่กี้
เราเป็นหมอลำซิ่งบ่
อืมหมอลำซิ่ง สุวรรณมาย่อง แถวเสลภูมิแถวเนี่ย ชื่อเสียงดังตัว
อืม
ม่วนตัวสมัยแต่กี้ เวทีก็เฮ็ดบ่ยาก หาเตียงหาหยังมาตักเอาไม้เอาไม้ใส่
อืม
มีแต่แค้นเนาะ
ที่เพิ่นใส่เตียงเอาเด้พี่น้อง เตียงไม้แหม ใหญ่ๆ
แต่ก่อน บ้านเจ้ามีเวทีหมอหมอลำอยู่ อยู่วัดบ่
อืม
เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นฮ้านเลยเด้
เฮ็ดเฮ็ดเป็นฮ้าน
เออ
คือเรือนเนี่ย
อืมอืม เฮ็ดเป็นฮ้านหมอลำเลย
เออ
อย่าว่าซุเออแม่นแม่นซุมื้อบ่มีเนาะ
ทุกวัดทุกวัดต้องมี อืม
สมัยก่อนนี่อีหลีฮ้านหมอลำ
อยู่วัด
ผู้ใดเกิดทันแต่ว่าซุมื้อบ่มีดอก
ฮ้านหมอลำซิ่งฮ้านหมอลำนั่นล่ะ
อืม ฮ้านบักตื้อบักแก้ว
อืมแต่กี้เพิ่นบ่แต่กี้หมอลำมาบ่มีฮ้านเด้
บ่มีฮ้าน
มาเอาฮ้านอยู่วัด
<laughs> แม่นกับ เขาเจ้าก็มีแต่สากมา
อืม
แม่นบ่
ส่ำนั้นล่ะพี่น้อง ขึงสากขึงหยัง
เออม่วนเด้
เป็นเด็กน้อยนี่หอบสาดไปแล้ว
ดีใจคือหยังเนี่ย
อืม
เนาะยามมีบุญมีงานแฮ่งหนังแฮ่งแฮ่งหนัง
กับ หนังขายยา
หนังนี่เขาเจ้าเปิดเพลงนี่เว้ยเต้นแล้ว
หนังขายยาม่วนคักเลยยามเพิ่นเบรกขายยานี่แล่นเล่น
หนังล้อมผ้าเนี่ย
เด็กน้อยสมัยนี้บ่รู้จักดอกรู้จักแต่รถแห่ละสมัยนี้
หนังซุมื้อก็ลำบากแหมแม่พวก พวกเจ้าของเอ่อรถรถหนังแหมลำบากเดะเพราะว่าซุมื้อเอ่อหนังเรื่องใดมันก็เข้ามามันก็อยู่ในโทรศัพท์สามารถเบิ่งได้หมดแหมแม่นบ่โลกมันก็เลยแคบสิไปฉายหนังเก็บเงินล้อมผ้าเก็บเงินจั่งซี้มันก็บ่มีคนเบิ่งแล้วแม่นบ่ล่ะ
สมัยสมัยแต่กี้มันเทคโนโลยีมันบ่ทันได้
ขาดทุน อืม
โทรศัพท์บ่ทันได้มีว่าซั่นเถาะมีแฮ่งมีแต่คนรวยรวยซื้อได้คนจนจนซื้อบ่ได้เดี๋ยวนี้ซื้อได้เบิดมีแต่เบิ่งรุ่นกระดูกหมาอะเกือบเป็นหมื่นก็มี
อืม อืมอืมเป็นแสนกระดูกหมา
เดี๋ยวนี้หกเจ็ดร้อยยังบ่มีไผซื้อแต่กี้บ่มีโทรศัพท์เนาะยามเพิ่นโทรมาแต่กรุงเทพก็แล่นไปรับเรือนผู้ใดที่มีโทรศัพท์บ้านแหม
อืม สิบบาท
อือเสียค่ารับให้เพิ่น
แม่
แล้วก็โทรเลขแต่กี้ อั่นแต่กี้พ่อใหญ่ อั่นเพิ่นตายนะพี่น้องตายเพิ่นก็สิโทรเลขไปบอกคนอยู่กรุงเทพ
ตัวเลข บ้านเราถ้าได้
เขียนสั้นสั้นเดะเขียนยาวบ่ได้เดะยาว
อืม แฮวเสียแพ้ว
เสียเพียง
ตาย
เขียนว่าคนชื่อนั้นชื่อนี้ตาย
ถ้ามีโทรเลขมาบ้านนี่รู้เลยว่าคนตาย
อืม
สมัยแต่ก่อน
แต่กี้โทรเลขนี่มีแต่ข้อข้อความด่วนทั้งนั้นบ่ตายก็ประสบอุบัติเหตุไปหยัง
ใส่ซองมาให้
อืมตกใจโลด
ต้องด่วนอีหลีซุมื้อบ่มีแล้วโทรเลขยกเลิกแล้ว
ถ้าคือสมัยแต่เก่าก็ดีเดะเนาะพี่น้องเนาะมันสิได้เห็นแบบในสมัยแต่พวกแพเป็นเด็กน้อยแต่กี้เรือนขายเรือนข้อยมันเป็นเรือนแฝดเนาะพ่อ
จักแหล้ว
พ่อใหญ่ล้ำ
<laughs> ข้อยบ่รู้นำเจ้า <laughs>
พ่อใหญ่พ่อ พ่อใหญ่ล้ำเลาขายขนมชั้นเลาสิมาตอนช่วงห้าโมงแพเป็นเด็กน้อยแพก็สิแก้เสื้อใส่กางเกงกางเกงแหมพี่น้องเรือนแฝดแล้วมันก็สิมี อั่น ชานบ้านออกไปแหมถ้าพ่อใหญ่ล้ำบีบแตรบีบ อั่น เป๊ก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 น่ะเลาก็สิขนมชั้นมาแล้วเด้ออิหยังซั้นแพแล่นเตลิดเรือนซุมื้อพี่น้องแม่ได้ตีซุมื้อแล่นเตลิดเรือนย้านบ่ทันขนมชั้นย้านเลาบ่จอด แต่กี้อยู่นำอยู่เรือนเรือนมันเป็นเรือนแฝดย่างหากันได้แหม ตารางก็เลี้ยงวัว คอกวัวอยู่ใต้ตาราง
แซ่บเว้ย
สมัยแต่กี้ก็พ่อใหญ่ข้อยแหล้วผู้หนึ่งมีเกวียนเนาะเบิดเบิดบ้านบ่มีผู้ใดมีเกวียนเนาะบ้านพ่อใหญ่ข้อยมีเกวียน วัวก็หลายหั้นมีความสุขความสุขแต่กี้ถึงบ่มีพ่อบ่มีแม่ก็มีความสุข
อืมอยู่กับยาย
อยู่กับพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่
บัลลี่เป็นเมืองหนังบัลลี่ป่ะ
ไปเลี้ยงวัว
เจ้าได้เมืองหนังบัลลี่ป่ะ
ได้เบิ่ง
บัลลี่ได้ยอดกตัญญูเด้อเรื่องจริงเด้อ
วันดี วันดีมันสิกลับมาป้อนข้าวแม่มันพักเที่ยง
อืมเออข่อยเมืองข่อยนั่งน้ำตาไหลเด้อกับเป็นยังไง
ใส่ชุดนักเรียนแล่นตะเนาะตะเนาะมา
อืม แม่เพิ่นป่วยเนาะ
มื้อเที่ยงก็กลับมาป้อนข้าวแม่
ชอบบ้านไรแม่หนีบอกว่าข่อยจำไม่ได้หรอ
มันก็
แต่ว่าเพิ่นมีชีวิตเพิ่นเรื่องจริงเด้อ
เรื่องจริงนี่ม่วนม่วนเด้อหนังแต่กี้
มาเรื่องคนหนังอินเดียแต่ก่อนมีหนังอินเดียเด้อเนาะดังหนังอินเดียหวายมาเลี้ยงลูกคนเนี่ยความรักอีหยังอ่ะเต้นข้ามภูเขามา
เรือนเจ้าของบ่มีโทรทัศน์ก็ไปปีนต้นไม้เบิ่งเรือนคนอื่นไปไปเบิ่งเรือนย่าก็ไปเพ้อนอนหลับเพ้อหิ้วกะต่าหมากเพิ่นมาบ้าน <laughs> กูสนเด้หิ้วกะต่าหมากเพิ่นมาบ้าน
เนี่ย
<laughs> หนังจบหนังจบแล้วเพิ่นปลุกไปบ้านไปย่างไปหิ้วเอากะต่าหมากย่าลงเรือนมาแล้วมาฮอดบ้าน
ซุมื้อหนังเรื่องหยังดังอินเดีย
ผู้ใดคังคูใบ
อืมคังคูใบสุดยอดมาเฟียโสเภณีป่ะ
ห่าลางคนว่าเบิ่งหนังจบแล้วอยากเป็นกะหรี่ <laughs> ข้อยเห็นข้อยเห็นคอมเมนต์
เจ้า ว่า อยากเป็นโสเภณีเด้อ
อืม
บ่แม่นเขาสอนให้รู้ว่าอาชีพ
อืม
อาชีพที่คนจั่งใดล่ะ
บ่ให้ดูถูกอาชีพกันบ่ให้
บ่แม่นทุกอาชีพอะ
มีเกียรติของมัน
มีเกียรติของมันอะแต่ว่าคนบ่ให้เกียรติอาชีพโสเภณีจั่งซี้
อืม
คือคุณสิมีเงินเท่าไหร่คุณฉันกับบริการคุณคือกันกับ
อืม
นั่นนั่น
บริการดีพร้อมติ
อืม
ขนาดคุณรวยๆคุณยังมาหาฉันติ
ทุกคนเท่าเทียมกันบ่แบ่งวรรณะ วิศวะด็อกเตอร์อิหยังเขามีความรู้เขาก็ขายความรู้ของเขา เรื่องนี้สอนสอนดีดอกเมืองเมืองแล้ว
ข่อยอิ่ม ไปไปเอาลูกข่อยมานอน
ไปพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องเว้านัวหัวม่วนนำกันไป